ถาด แล้วแต่ละคนแต่ละทีมแต่ละทีมเราเป็นทีมเดียวกันนะ เราต้องช่วยกันนะ โอเคนะ อันนี้คือแต่ละคนเนี่ยจะต้อง แหมดูกติกาก่อนไมกี้แหม
ครับครับ
<laughs> ทำงานหน่อย
<laughs> โอเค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 ตั้งใจครับตั้งใจครับ
แต่ละคนเนี่ยเขาจะถือถาดมาโอเคป่ะไมกี้นะ แล้วเขาก็จะเดินไปหา
อ่า
แล้วเขาจะพูดว่าทำให้ดีทำให้ได้
ครับ
ถ้าทำได้ไมกี้ให้เลย ขอลูกบอล5ลูก แต่ไมกี้จะต้องมีโจทย์ให้กับผู้เข้าแข่งขัน
อ๋อคือต้องทำยังไงถึงจะได้5ลูกคือผมเป็นคนคิด
ใช่ ใช่คือเนี่ย
เหมือนเป็นด่านด่าน
ขอใช่เราเนี่ยจะขอพี่แพรวเนี่ยจะขอลูกบอลจากไมกี้เนี่ย5ลูก
โอเคครับ งั้นผมขอให้พี่กระโดดตบ5ครั้ง ได้ปะ
พี่โทษนะไขข้อไม่ค่อยดีเลยอะ
<laughs>
แต่ว่าต้องทำนะ
ลูก
ทำอะไรดีอะ
อวยพรภาษาจีน อ่ะได้
我爱你
ให้
1 2 3 4อย่าลืมนะว่าต้องประคองลูกไมกี้อยากให้น้องทำอะไร
หนูโดดตบยากไป ถ้าลูกอวยพรอ่ะขออวยพร Happy New Year ครับผมเป็นภาษาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาไทย
Happy New Year จีน
เซียอยู่อีกเรียกเข้าใจ
เอ้ย เลิศ
1 2 3 4 5ครับ
โอเคอย่าลืมต้องประคองลูกบอลในถาดให้ดี มาเลยค่ะ9ก็ได้
9 เลยเหรอ
9 ลูก
ไม่ง่ายนะ9อ่ะ
พอแน่นอนแหละประคองให้ได้แล้วกัน อย่าให้ลูกบอลหล่น อ่ะ
9เหรอ
9ใส่เอวไปเลยไป เอา9เลยนะใส่เอว9รอบอะไรอย่างเงี้ยมาเลยใส่เอวเลย
ปั่นจิ้งหรีด9ที
โอ้ ต้องถือด้วย
ถือด้วย
อ่ะไม่รู้แหละเอาให้ได้อ่ะ5 ที5ที
ให้ 5 ทีก็พอครับ
ไม่รู้แหละเอา
ต่อเยอะอย่าลนนะ
1 3
1 3แล้วเหรอโอ้โหโกงมากเลย
เอาแล้วจริงเหรอโอเคไม่รู้แหละไม่รู้
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
อีก4รอบครับพี่
รอบนี้รอบเอวหรือว่ารอบเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิเนี่ยฮะ
อีก
หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งมาแล้วเดี๋ยวร้องให้
ถ้าอะไรเงี้ย
อะไร
จินเขาอะไรอ่ะ
อ่ะถ้าหมูเด้งอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ไอ้ตุ๊ตุ๊อะไรอ่ะ
เอายากอีกแล้ว
ทำอย่างนี้อ่ะทำตามผม
เราต้องนับใช่ไหม โอเค ไมกี้นับไหมครับ
ได้ครับผม
โอเค
พร้อมกัน 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไมกี้
4 6
ฮาลูครับ เอาอะไรดี ยากนิดนึงแล้วกันเนาะ
เชิดสิงโตให้ฟังหน่อยครับ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้มแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้มแช่ตุ้มแช่ตุ้มแช่
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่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 
นี่ด้วยตุ้มแช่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 กระโดดแช่ตุ้ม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 แช่
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่เออตุ้งแช่ได้ไหมได้เออ รักความรักรักอะไรก็ได้อะความรักรักอะไรก็ได้อะท่อนนะ
ตีตุ่มหันนะผม
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ยัง I love you.
เอาไปเลยทั้งใจ นี่เอาวางดีๆนะ วางดีๆนะ โห โอเคนะเอ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้ได้ไป6
ช้าๆใช่ไหม เอออันนี้เริ่มแล้ว ใครได้ลูกสาวและโชคดีเป็นสง่าราศี
ใครได้ลูกสาวและโชคดีมีสง่าราศี ยิ่งสุมังกรทอง อะไรอ่ะ
ไป แฟนคลับได้ไปหนึ่งแต้ม
หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
เออเหนื่อยร้องเพลงอะเนี่ยไอ้ยอของรางวัลนะคะน่ารักเหมือนกัน แล้วก็ เราจะมีการ ให้สิทธิ์ในการถ่ายภาพว้าวแต่ว่าตอนนี้รับของก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยอ่างเปาเหรอครับอะไรครับ
อุ้ย อะไรรู้ไหมมันคืออะไร
อ๋อ
เออ เซอร์ไพรส์แล้วกันไม่บอก
การบูนครับ
อะไรบอกว่าเออเซอร์ไพรส์ไม่บอกการบูนค่ะเต็มที่ไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยว อ๋อถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน <laughs> ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะเออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> โอเคนะคะสนุกสนานกันไปสำหรับเกมเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้น้องไมกี้บอกว่าเล่นเกมแล้วเหนื่อย
ครับผม
งั้นเราพาน้องไมกี้ไปเติมพลังกันดีกว่า
ครับ ไปเติมพลังยังไงดีอะครับเนี่ย
ก็นี่ไงอยู่ด้านหน้าของเราแล้วรวบรวมไว้ให้แล้ว
โอ้โห มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับบูธอาหารตรงนี้
โอ้ยพนม มุกอะไรเนี่ย <laughs> ขี้เล่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาน้องไมกี้ไปเติมพลังไปเขาเรียกว่าเบิกฤกษ์มหาเฮงเล็กน้ำพริกปูม้า
ครับผม สวัสดีครับ
โห สุดยอดเลย
มีเป็นซอสปูม้าจากนครศรีธรรมราชเลยแล้วก็มีน้ำพริกปูม้าด้วย ตอน
มานี่คืออีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งร้าน โอเค ร้านนี้นะคะ
ได้ครับพี่
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากน้ำพริกปูปลาที่เขาใส่เนื้อปูม้าแบบเน้นๆเขาก็จะมีเป็นจ้อค่ะจ้อปูม้าที่อัดแน่นเนื้อปูม้าแบบนี่โอ้โห สุดยอดมากนะคะนี่คือร้านเด็ดร้านดังจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเจ้าดังในตตด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
โอ้โห เรียบร้อยปะ คือต้องบอกเลยว่า ถ้าร้านเด็ดร้านดังที่น้องไมกี้ปักหมุดให้คือฉ่ำแล้วเนาะปะ
ขายดีขายดีครับ หอมมาก
ด้านนี้ค่ะหอมใช่ไหมมา
หอมมาก
โอเคนะคะ โอเค ร้านนี้นะคะ
ได้ครับพี่
เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากน้ำพริกปูม้าที่เขาใส่เนื้อปูม้าแบบเน้นๆเขาก็จะมีเป็นจ้อค่ะจ้อปูม้าที่อัดแน่นเนื้อปูม้าแบบใครได้ลูกสาวและโชคดีเป็นสง่าราศี
ใครได้ลูกสาวและโชคดีมีสง่าราศี พี่สุมังกรทอง อะไรอ่ะ
ไป แฟนคลับได้ไปหนึ่งแต้ม
หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
เหนื่อยร้องเพลงแล้วเนี่ยไอ้ยอ